ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสองรับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีประจวบคีรีขันธ์ สุดปลายทางสถานีธนบุรีครับ
อืมวันนี้จอดนานหน่อยนะครับสินค้าลงเยอะนะสามสิบห้าชิ้น
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร เนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้นะครับ
มีสินค้าลงสามสิบห้าชิ้นนะฮะ ก็เป็นช้างสูงก็ขนลงไม่ได้ยากเท่าไหร่
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองประดุกสถานีคลองบางตาลสถานีโพมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ